อย่างคนในศาสนาอื่นนะเขาก็มีความทุกข์เขารู้ว่าชีวิตมันทุกข์ เขาก็หาทางออกจากกองทุกข์ ด้วยวิธีต่างๆ อย่างเขาเห็นว่าคนมันเบียดเบียนกันนะเพราะมันมี ตัวตนมากยึดถือในตัวตนมาก เขาก็พยายามละความเป็นตัวตน ด้วยการทำความดีทำ สิ่งที่ดีๆ โดยมอบความจงรักภักดีให้พระพระเจ้า ถือว่าทำดีนะ เป็นเจตนารมณ์ของพระเจ้า พระเจ้าสอนให้เรารักมนุษยชาติอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือวิธีที่พยายามลดละเซลล์ลดละอัตตาตัวตน มันก็ดีเหมือนกันนะดีกว่าคนไม่มีศาสนา หรือบางคนเขาก็เชื่อ เขารู้นะว่าตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่รู้ลึกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง พวกแรกเห็นโลกเป็นทุกข์ แต่ไม่มีทางออกนะ ก็เลยคิดว่า ชีวิตเนี่ยมันถูกเทพเจ้าลิขิตมางั้นเราพยายามทำดี เพื่อให้เทพเจ้าพอใจ แล้ววันหนึ่งเราได้ไปอยู่กับเทพเจ้า นี่พวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่ง ไม่สนใจเทพเจ้า ไม่ใช่มีเฉพาะศาสนาพุทธนะ ศาสนาอื่นก็มีไม่ไม่สนใจเทพเจ้า คิดว่ามนุษย์น่ะต้องช่วยตัวเองให้ได้ ก็คิดเขาดูออกไปว่าอะไรทำให้เกิดทุกข์ เพราะว่าตัณหาทำให้เกิดทุกข์เนี่ยรู้อย่างนี้เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้วิธีละตัณหา ก็ใช้วิธีปฏิเสธตัณหา ทรมานกาย ปฏิเสธตัณหา หรือใช้วิธีหนีโลก นั่งเข้าฌาน หนีโลกหนีจากกองทุกข์ด้วยการหนีโลกไป พวกปฏิเสธตัณหา มีลัทธิอันเนี้ยเกิดมาก่อนพระพุทธเจ้าอีก ทรมานตัวเอง คล้ายๆธรรมชาติของเรา รักสุขรักสบาย รักสวยรักงาม ก็ทำให้มันไม่สุขไม่สบายไม่สวยไม่งาม เอาเอาขี้เถ้านะ <coughs> ขี้เถ้าเผาศพอะไรเงี้ย มาทาเนื้อทาตัวนะให้มันดูสกปรก เราจะได้ไม่ยึดถืออะไรนะ หรือทรมานอดข้าวอดน้ำนะ คนทรมานจนตัวเองตายนะ ตายด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ ว่าเนี่ยเราได้ต่อสู้กิเลสเข้มแข็ง นี่พระพุทธเจ้าท่านก็ รู้ว่าโลกเป็นทุกข์ รู้ว่าตัณหา เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ที่ท่านเหนือกว่าคนอื่นคือท่านรู้วิธีละตัณหา ตัณหามันมีรากเหง้ามาจากอะไรนะตัวความอยาก รากเหง้าของตัณหาคืออวิชชา อวิชชาก็ผลักดันให้เกิดตัณหา ตัณหาผลักดันให้เกิดอุปาทานอุปาทานก็คือตัณหาที่มีกำลังแรงกล้า ก็กลายเป็นอุปาทาน ที่จริงมันก็คือโลภะเจตสิกเหมือนกันกับตัณหา นี่ตัวตัณหานั้นเกิดจากอวิชชาอวิชชาเป็นตัวโมหะ เพราะฉะนั้นในบรรดากิเลสนะโลภะโทสะโมหะเนี่ย ตัวโมหะเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ของกิเลส ตัวโลภะเป็นลูกของกิเลส นี่โลภะเกิดแล้วไม่ได้รับการสนองก็เกิดโทสะโทสะก็เลยเป็นหลานของกิเลส เนี่ยตระกูลของกิเลสนะ มีโมหะเป็นต้นตอ มีโลภะเกิดขึ้น ก็เลยมีโทสะเกิดขึ้น เรียงเข้าแถวมา เป็น สายโซ่ ของกิเลส พระพุทธเจ้าสอนนะท่านสอนให้ละที่ต้นเหตุ อย่างเราอยากละทุกข์ ละที่เหตุของทุกข์คือตัณหา นี่การละ